มีคุณแม่คนหนึ่ง เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีอาชีพเป็นครู ถึงแม้เงินเดือนจะไม่มากมาย แต่เธอก็เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ เธอตั้งใจเก็บหอมรอมริบ หยิบยืมหนี้สินมาเพื่อส่งเสียลูกชายไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา พอลูกชายของเธอเรียนจบ เขาทำงานต่อที่นั่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ แต่งงานและมีลูกหนึ่งคน สร้างครอบครัวที่แสนสุข คุณแม่ตั้งใจไว้ว่าจะย้ายไปอยู่กับลูกชายหลังเกษียณ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลายที่นั่น ก่อนที่เธอจะเกษียณ เธอรีบเขียนจดหมายหาลูกชายพร้อมกับบอกความปรารถนานี้กับลูกของเธอ เธอคิดถึงประโยคที่ว่ามีลูกชายจะได้เลี้ยงตอนแก่ชรา เธอคิดถึงสายตาขี้อิจฉาของเพื่อนๆและญาติของเธอที่ทำให้เธอมีความสุขจนเอ่อล้นเต็มหัวใจ ระหว่างเธอรอคำตอบจากลูกชายที่อเมริกา จัดการเรื่องบ้านและเรื่องงานจนเรียบร้อย คืนสุดท้ายก่อนที่เธอจะเกษียณ เธอได้รับจดหมายของลูกชายเธอ เปิดดูข้างในก็พบเช็คมูลค่า 30,000 เหรียญ หรือประมาณ 1,100,000 บาท ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจมาก เพราะตามปกติลูกชายของเธอไม่เคยส่งเงินให้เธอเลยสักครั้ง เธอรีบเปิดอ่านจดหมาย ในจดหมายเขียนไว้ว่า แม่ครับ ผมกับภรรยาได้คุยกันแล้ว เราได้ข้อสรุปว่า เราไม่ยินดีให้แม่มาอยู่ด้วยที่อเมริกา ถ้าแม่คิดว่าแม่มีบุญคุณที่เลี้ยงดูผมมา เมื่อผมคิดคำนวณตามท้องตลาดราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าเหรียญ ผมเพิ่มให้แม่นิดนึง แล้วส่งเช็คราคา 30,000 เหรียญมาให้แม่ หวังว่าต่อจากนี้เป็นต้นไป แม่จะไม่เขียนจดหมายมาหาผมอีก เมื่ออ่านจดหมายฉบับนั้นจบน้ำตาของเธอก็เอ่อไหลออกมาทันที เธอรู้สึกว่าเธอเป็นม่ายมาตลอดชีวิต จากนี้ต่อไปเธอก็จะแก่ตายอย่างโดดเดี่ยว เธอไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป และต่อมาเธอได้ศึกษาพุทธศาสนาจนจบหลักสูตร เธอก็เอาเงิน 30,000 เหรียญนี้เดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลก เธอได้เห็นสิ่งต่างๆอีกมากมาย จากนั้นเธอก็ได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงลูกชายของเธอ ในจดหมายฉบับนั้นเขียนไว้ว่า ลูกรัก ลูกไม่อยากให้แม่เขียนจดหมายมาอีก ก็ให้คิดเสียว่า เป็นข้อความเพิ่มเติมจากฉบับที่แล้วนะ แม่ได้รับเช็คแล้ว และแม่ก็ได้ใช้เงินนั่นเดินทางไปเที่ยวรอบโลก ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวอยู่นั้น อยู่ๆแม่ก็รู้สึกว่าแม่ควรขอบคุณลูก ขอบคุณที่ได้ทำให้แม่เห็นอะไรหลายๆอย่าง แม่ได้ปล่อยวางทำให้แม่ได้เห็นว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อนรักและคนรัก ความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ไม่มีรากหยั่งลึก อย่างแท้จริง มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ถ้าวันนี้แม่ยังคิดไม่ตก ยังยึดติดเรื่องทุกข์ ป่านนี้แม่คงตายไปแล้ว การปฏิเสธของลูกทำให้แม่ได้เห็น คนเราเมื่อมีวาสนาก็ได้เจอกัน เมื่อหมดวาสนาก็คงจากกัน ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ทำให้แม่เรียนรู้ที่จะสงบ มองโลกในเชิงบวกมากขึ้น เมื่อไม่มีลูกแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงอีกต่อไป ข้อคิดในเรื่องนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้กตัญญูเสมอไป และก็ไม่ใช่ว่าลูกกตัญญูจะมีศักยภาพในการเลี้ยงดูพ่อแม่ เพราะว่าแค่เขาเลี้ยงดูตัวเองนี่ก็ลำบากมากแล้ว เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ลำบากมากๆ ความคิดที่ว่าแก่เฒ่าแล้วจะมีคนเลี้ยงดูเนี่ย เป็นความคิดที่ไม่เหมาะสมกับ เศรษฐกิจปัจจุบัน ตามหลักพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เรานั่นแหละเป็นที่พึ่งของตัวเราจนลมสุดท้ายค่ะ อยู่กับตัวเองนะคะ ฝึกจิตให้อยู่กับตัวเอง อยู่กับคำว่าเฉยนะคะ ขอบคุณค่ะ